สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ พบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจ โคกหนองนาโมเดลนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมที่หน้างานของเรานะครับ สำหรับ เช้านี้นะครับวันที่สิบธันวาคมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ บ่อลูกนี้นะครับเป็นรูปทรงปลาวาฬนะครับ ก็ได้ทำการขุด ลำตัว หัวหางเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังครีบนะครับ ครีบตรงนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับที่เราได้ขุดยังไม่มีน้ำด้านโน้นนะครับพอเช้ามานะครับน้ำเต็มหมดเลยนะครับ ดูนะครับว่าน้ำออกดีมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อวานทำการสูบน้ำเพื่อจะ ให้ระดับน้ำอยู่คงเดิมนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะ ที่เราทำแบบนั้นเพื่อต้องการเก็บงาน ไปทีเดียวนะครับไม่ต้องมาเก็บงานทีหลัง ว่าให้กั้นไว้นะครับ เพราะว่า ถ้ามาเก็บงานทีหลังมันจะดูไม่ไม่สวยนะครับ ดูไม่สวยมันจะขรุขระแล้วก็เวลาเปิดน้ำเปิดอะไรเพราะว่าน้ำมันออกมาเยอะนะครับ น้ำมันออกมาเยอะเราก็เลยจำเป็นต้องสูบนะครับ ให้ ควบคุมระดับน้ำให้มันอยู่คงเดิมนะครับตอนนี้เราทำการขุดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหัวทั้งหางนะครับยังครีบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหางนะครับ นี่นะครับ น้ำขึ้นมาระดับตอนนี้นะครับจากพื้นล่าง ได้ครึ่งบ่อนะครับน่าจะอยู่ที่ น้ำที่ออกมานะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่เมตรได้นะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ บางคนบางท่านนะครับยังสงสัยเหมือนกันว่าทำไมทางเราไม่ไม่ ขุด ร่องน้ำก่อนแล้วค่อยสูบน้ำใส่นะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าเป็นวิธีการการขุดของเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขุดร่องน้ำก่อนนะครับ แล้วเรามาขุดสระทีหลังนะครับ สระคือดินมันจะเยอะนะครับ บางทีเราขุดไปแล้วนะครับขุดไป ปุ๊บถ้าเรามาขุดสระทีหลังถ้าดินเหลือเราจะโยนข้ามคลองไปไม่ได้นะครับ เราต้อง บริหารจัดการดินให้มันได้ก่อนแล้วที่เหลือเราค่อยขุดร่องนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการการขุดของเรานะครับเพราะว่าเราเคย ขุดมาแล้วแบบนั้นมันมันไม่โออะครับไม่โอเคอะ ก็เลยเรามา นะครับ เราเก็บข้อมูลนะครับจากประสบการณ์ของเรานะครับ ก็เลยมามาขุดบ่อก่อนนะครับ ทำให้แบ่งดินนะครับ ถูกต้องนะครับทั้งซ้ายขวาแล้วก็ ที่เหลือค่อยขุดร่องนะครับเพราะว่า ผมเคยขุดร่องมาก่อนแล้วนะครับ พอเวลาดินเหลืออย่างนี้มันต้อง จะย้าย ไปด้านนู้นยังไงล่ะ ก็ย้ายไปไม่ได้เพราะมีมีคลองกั้นนะครับมาดูส่วนหางนะครับ นี่นะครับที่ผมได้กั้นไว้เมื่อวานนะครับ กั้นไว้ อ่ามี <laughs> บางท่านเหมือนกันว่าทำไมไม่ไม่ปั้นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาแต่งทีหลัง นะครับไม่ใช่ขุดสระแค่เบิมเดียวนะครับเพราะว่ามันต้องแต่งหลายเบิมหลายชั้นนะครับ แล้วก็ความเรียบเนียนถ้าเกิดมาแต่งทีหลังมันก็ไม่สวยนะครับเหมือนกับ เก็บงานไปทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราสูบหมดน้ำมันนิดหน่อยไม่เป็นไรขอให้งาน ของลูกค้าได้ สวยงามนะครับได้ดีนะครับ
เร็ว
น้ำขึ้นดีมากเลยเนาะครับ
เร็วมากเลยแต่ก่อน
นี่นะครับเจ้าของ
ก่อนก่อนจะกลับอ่ะ
ครับ
หกโมงเย็นอ่ะไอ้ เรือประมาณเนี่ยจะถึงตะพัก
ครับ
แต่ตอนนี้ไปยืนตะพักท่วมหัวเขา
ประมาณ
แต่ว่าขึ้นได้เยอะมากเลย
สองสามชั่วโมงเองเนาะ
อ่า
แสดงว่าน้ำ <laughs>
เนี่ยตอนเช้าผมเบิ่งไว้อยู่ขึ้นได้เป็นศอกเลยตรง
ครับ
ที่มันลาดขึ้น
นี่ครับ พาไปชมสวนหางหน่อยครับวันนี้น่าจะ ขึ้นถึงปลายหางเนาะ
ผมว่าขึ้นถึง
ครับ นี่นะครับเมื่อวานยังไม่มีน้ำ จุดตรงนี้เลยนะครับ ยังไม่มีพอเช้ามานะครับน้ำเต็ม น้ำ อยู่ตรงนี้นะครับระดับ อยู่ที่สองเมตรห้าสิบ
ผมว่าขึ้นได้อยู่ดอกประมาณสักห้าสิบเซนหกสิบเซนขึ้น
ครับ
เก็บเม็ดแบบ
ตอนตอนที่ เมื่อวานมันยังอยู่ใต้ที่ที่หลังคันนี้เลยเนาะ ตัวที่ผม กันกันน้ำไว้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นระดับแต่ละล็อกนะครับไม่ไม่ได้ ขุดเชื่อมหากัน เพื่อจะให้ปลาให้อะไร เล่นที่ตื้นได้
แล่นแล่นตามไปครับ
ครับ
เล่นรถละบาท
ครับเขาเรียกว่าเป็นระบบนิเวศ นี่นะครับส่วนหาง โค้งนะครับโค้งไปอย่างสวยงามเลยก็นี่นะครับดูตรงนี้ ทำเกาะนะครับเหมือนเหมือนเกาะนะครับแล้วก็มีหางตวัด เข้าไป ด้าน ข้างหลังนะครับ นี่โอ้ขึ้นมาไวมากเลยเนาะ
ช่วงเช้าผมมาเบิ่งมันอยู่ระหว่างนี่
อืมขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำตอนนี้นะครับ
ช่วงเช้าผม ช่วงเช้าผมมาเบิ่งมันอยู่ระหว่างนี่กำลังปีนระดับขึ้นนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
กำลังปีนระดับขึ้นตรงเนี้ยนี่มันปีนขึ้นมาล่ะ ปีนขึ้นแล้วก็สิปีนตรงนี้อีก ตรงนี้ผมว่าช่วงเย็นๆผมว่าจะถึงต่อ
นี่เลยเนาะ
เอาเลย
นี่นะครับ น้ำ เหมือนน้ำที่ <laughs> ท่อประปาแบบ ขนาดใหญ่แบบ แตกเลยเนาะ
อืมงามเลย สิบนิ้วเลยท่อประปา
<laughs> นี่นะครับไปพาพาท่านผู้ชมไป
อืม
ไปชมหางหน่อย นี่นะครับหาง ตรงนี้ก็ คล้ายๆเกาะนั่นแหละครับเป็นเกาะ ไว้ ทำกระท่อมเนาะ กระท่อมนั่งชมวิว
สุดยอดงามเลย
นี่นะครับ นี่นะครับหาง ปลาวาฬนะครับนี่ รูปทรงปลาวาฬนี่นะครับ แล้วก็มา ด้านนี้นะครับนี่ นี่นะครับหางจะตวัดแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าเป็นที่แคบนะครับหางกับหัวนะครับ แล้วก็ ช่วงโค้งหางนะครับจะมีเกาะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะขุดหลุมขนมครกให้นะครับ ช่วง ช่วงกลางหางนะครับ จะขุดหลุมขนมครกให้ให้เพื่อได้ดักน้ำแต่ละล็อกนะครับปลายหางก็มีนะครับแล้วก็กลางหาง ปลายด้านซ้ายปลายด้านขวานะครับ นี่นะครับให้ให้ให้ชมหางนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับลักษณะหาง นี่นะครับหาง ก็จะมีส่วนโค้งโค้งนะครับโค้งมาแล้วก็โค้งให้รับตวัดนะครับเดี๋ยวน้ำขึ้นเต็มจะดูสวยงามมากเลยนะครับ ที่เราออกแบบนะครับไม่มีการ โรยปูนขาวนะครับ คือจะใช้ เขาเรียกว่า <laughs> ครับ
รถแล่น รถแล่นเลย
ใช้แบบ จินตนาการนะครับใน
ฝีมือเลยล่ะ
ในการออกแบบนะครับไม่ต้อง ไปวาดไม่ต้องไป
นึกภาพแล้วก็
ครับ
แล่นเลย
ครับ <laughs> ครับ
ก็เรียกว่าฝีมือ
ไม่ต้องไปไปครับไม่ต้องไป
ฝีมือล้วนๆ
เอา ปูนขาวโรยนะครับ แล้วก็นะครับไม่ได้ไปปรับ กับพื้นที่อะไรเลยนะครับ
แม่น
ยังรกๆมีมีเขาเรียกตอซังเนาะ รกๆอยู่เลยเราเราก็
จะต่อสร้าง
ครับทำการขุดเอาเลยนะครับ โอ้โหน้ำสุดยอดมากนะครับท่านผู้ชม
ทีนี้ก็ลงทางแล้ว
ครับ ติดตามชม นะครับ คลิปหน้านะครับว่า วันนี้นะครับเวลาขณะนี้ก็ ประมาณเก้าโมงกว่านะครับน้ำมาอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ รอดูว่าตอนเย็นนะครับผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน้ำจะขึ้นไป ที่ ระดับตรงไหนนะครับ นี่นะครับจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ถ้าขึ้นไปถึงนู้นนั่นเป็นศอกเลย
ครับ
ศอกกว่าๆเลย
น้ำใสมากเลยครับ นี่นะครับก็ถ้าถึงระดับจุดหางตรงนั้นก็จะขึ้นอีกประมาณ หนึ่งเมตรนะครับถึงจะไป
ลงหลุม
ลงหลุมที่รถกำลังขุดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะติดตามชมนะครับว่าวันนี้จะขึ้นมาในระดับไหนนะครับ ก็ติดตามชม ผลงานได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับ